คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายรุนแรงอาจไม่เหมาะสมอย่างแรงกับเยาวชนนะครับเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลดีๆนะครับ
ไป
เอาละครับผมกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมแล้วก็เกมนี้ชื่อว่า Half Sword Demo นะครับแถมแถมนะครับผมรอบนี้นะครับพี่เฟยเรานะครับผมใช้ขวานใหญ่นะครับออกตามล่าศัตรูนะครับทั้งตัดแขนตัดขาและตอนนี้เป็นฉากที่แบบว่า
เกมอะไรครับ ทำไมถ้าเป็นแบบนั้น
เอาเอาดาบปักขาไว้ตอนจบของ part ที่แล้วนะครับผมอ่ะไปกันต่อไปกันต่อ โอ้ยเจ็บขา เจ็บขา มาบอส
อีกหนึ่งเกมครับ
บอสมาโอ้โหบอสแม่งใช้ขวานใหญ่กว่าเราอีกนะครับผมไปกันต่อเลยดีกว่าสโลว์กันหมด
ถ้ามันแปลกๆแล้วพี่ เกมไร บ้า
ฟัน เอออยากตัวขาดปะล่ะโอ้ยตัวขาดยากมากโอ้ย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 มึนมึนมึนแรงแรงจังหวะนี้เฮ้ยหลบหลบโอ้โหไปไงตีล่ะเอาไงเอาไงเอาไงเอ้ยเอ้ยดัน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 ไปดีดันไปดีดันไปดีโอ้โห
เกมไร
ถึงจะไม่ขาดนะครับผมจะฝากขวานไว้ที่ตัวนะครับผมแล้วก็
ลงสตรีมกี่โมง บอสมีเกาะ
ตีโอ้โหบอสกระจอกมากว่ะบอสกระจอกมากเลยโอ้โห ยาวๆเลยดีกว่ายาวๆเลยดีกว่านะครับยาวไปยันเกาะทองเลยดีกว่าไอ้เกาะดำนี่เออเกาะดำนี่มานะครับผมไปชั้นต่อไปเลย
แอดดี้หนึ่ง คิวแอล
นะครับผม
หนึ่ง ไลโอ บี อาร์ Half Sword Demo พี่เฟยของจริง
เออ <laughs> เออพี่เฟยของจริงเหรอเราใช้พี่เฟยดีกว่านะครับผมไปพี่เฟยไปต่อพี่เฟยต่อ
เกมไร ขวานโคตรป่าเถื่อน
เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวขอดูก่อนรอบนี้ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านี่ขวานอาฟูเนี่ย
ตัดต้นไม้ ลุยลุย
ขวานอาฟูปะล่ะนี่อาฟูขวานขวานเล็กขวานใหญ่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาขวานใหญ่ไปไหนวะขวานใหญ่ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ได้ไร
หาขวานใหญ่ก่อนอ่ามาพี่เฟยกูนะครับผม
เกมไร
อ่าเกม
เกมไร
Half Sword Demo ยี่สิบแปดเมษา อ่านสิอ่านสิเนี่ยมุมบนขวามุมบนซ้ายน่ะมา มาหุยแล้ววันนี้มาใส่เกาะทั้งตัวเราจะชนะมันได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเออโอ้โห พี่เฟย
เกม Half Sword Demo
เชี่ย พี่เฟย
เกมไร โหลดฟรีไหม
โอ้โหนี่คอคอขาดตัวแรกเลยนะครับผมโคตรโหดนะพี่เฟย
ชื่อ
โอ้พี่เฟยโคตรโหดอะ
โหดจัด
เฮ้ยมาเข้ามามาวิ่งเข้ามาเลย
โดนคอโหดจัด
มาง้างก่อนง้างก่อน
เทพช็อต เกม
โอ้ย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 ดันเลย
ตามหาชีวิตมันแล้ว
มันแทงว่ะมันแทงว่ะเออ
เดียวจบ
เออพี่เฟย
เกม Half Sword Demo
เออ
โรล็อกคอควายออ่างห้าห้าห้า
เออเออ เออ เออเออ
โหลดฟรีไหม
สู้ตายสู้ตายพี่เฟยพี่เฟยพี่เฟย
เกมไร น่ากลัวจัด
พี่เฟยโอ้ยเอาว่ะเกือบตายอีกแล้วโดนแทงโอ้ยพี่เฟยไข่แตกอะโอ้ยพี่เฟยเดินอย่างนี้ชัดเลยแม่งแทงไข่พี่เฟยใช่ไหม
ขอหัวตัดเด็กช่างหน่อย โอ้ไม่บ้านฟันคอแบบโห จุดเรียนพวกกบ
โอ้โหเม้นแตกเลยมึงเอ้ยมึงมึงทำไข่กูแตกมึงเอ้ยหมอไปต่อเอ้ยหมอหมอหมอตามหาไข่หมอ
เกมอะไรกัน
ไข่แตกเออไปกันต่อขอบคุณคุณบูเบอร์บูเบอร์บูบอมเบอร์บอมเบอร์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์นะครับผมเออ
โมนี่ไหม ผมถามหลายครั้งแล้วว่าเกมอะไร มีในมือถือมั้งครับ
เออมา ฟันฟัน
เกม Half Sword Demo
ฟันมา มา มา เออโอ้ย เฮ้ยโอ้ย
เกมนี้เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เฟยกูโคตรโหดเลย
พี่เขาเป็นอะไรไปแล้ว
พี่เฟยแบบว่ามาล่าหัวเลยครับรอบนี้นะครับผมโอ้โห โอ้โหพี่เฟยโหดจัดเลยพี่เฟย เฮ้ย พี่เขาโหดว่ะ พี่เขาโหดรอบนี้พี่เขาโหด
แอดดรีมดรีมตัวหนังสือข้างบนเองอ่านไม่ออกหรา
โอ้โหไปกันต่อไปกันต่อ ในมือถือยังเล่นไม่ได้นะครับผม
เล่นในมือถือได้ไหมครับ
มา
ดรีมดรีมเขาก็แปะไว้ให้อยู่นะ
พี่เฟยพี่เฟย พี่เฟยเฮ้ยโอ้โห พี่เฟยโหดมากพี่เฟยรู้ว่าโหดมากแต่ว่าแม่งเอาขากูไปโอ้ยไอ้นี่มันโหดไอ้นี่มันโหดกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยเด้งเด้งดึงดึง
ห้า เกม Hlaf Sword Demo
โอ้ เราฟันคอมันไม่ขาดด้วยนะโอ้แต่ขากูขาดนะหมอหมอเดี๋ยวกูดึงดึงก่อนหมอหมอหมอต่อขายหน่อยหมอหมอต่อขายหน่อยหมอดึงดึงดึงเออเอ้ยดึงเอ้ยหมอ เอาวะไปกันต่อเฮ้ยบอสแล้วเหรอเนี่ยเร็วมากนะครับผมบอสแล้วเร็วมากนะครับผม
แอดดรีมดรีมหรือว่าเองสายตาไม่ดีวะดูดิข้างบนอะ
โอ้โห มา บอสเหรอ บอสเหรอ บอสเหรอบอสเหรอเฮ้ยเอาว่าไม่เข้าเว้ย
ให้กุหลาบต่อให้ได้ไหมครับ
บอสเหรอมา บ้าบอสมาทับเอาโอ้ยบอสจบอย่างไว บอสจบอย่างไว โอ้ยพี่เฟยกูกูสุดยอดมากเลยพี่เฟยโอ้พี่เฟยเขากลับมาแล้วโอ้ยนี่แหละนี่แหละโอ้ยพี่เฟยโหดมาก เป็นกระบาลแยกเขาเรียกว่าอะไรนะกระบาลแยกนะครับผมกระบาลแยกซ้ำอะไรมันนิ่งไปแล้วเนี่ย
ซ้ำ
ซ้ำอะไรมันมันเหล็กทั้งตัวเลย โอ้โหนี่แน่ตีทีนึงเฮ้ย เถื่อนจัดๆนะครับผม
ไม่เคย
ไปกันต่อไปกันต่อพี่เฟยโอ้โหเล่นพี่เฟยนานแล้วเนี่ยถ้าพี่เฟยโหดขนาดนี้ไปกันต่อเลยยาวๆเลยนะครับผมพี่เฟยโหดจัดนะครับผมไปไปมาพี่เฟยของแก๊งขวานซิ่งว่ะ
ฝนตกอะ
ไม่เป็นไรครับสสโอโอนะนะครับโอโอนะมันน่ากลัวเกมมันน่ากลัวนะครับผมหลับตาข้างหนึ่งแล้วดูนะครับเอ้ยอุ้ยคอหักคอหักเออเออแต่เราอะเราก็ไม่เป็นไรนะเออเออ
แพร่เหลืองละ ถูกใจพี่เฟยเลย
โอ้ยพี่เฟยพี่เฟยโหดจัดเลยโอ้โหแล้วพี่เฟยโดนอะไรวะเนี่ยพี่เฟยรู้สึกว่าโอ้โดนแทงนะครับผมพี่เฟยโดนแทงมานะครับผมมันแทงเข้าประมาณนี้นะครับผมมันแทงเข้าประมาณนี้นะครับผมในขณะที่เราสับคอมันเรียบร้อยนะครับผมไปกันต่อ
นัดเดียวจอด
นัดเดียวจอดว่ะเมื่อกี้แลกกันนะแลกคนละทีนะครับผมแต่เราไม่ล่วงไงแต่เราไม่ล่วงไงมา มา
พี่เฟยผมเอา
อะไรดึงดึงมาดึงดึงเข้ามามึงเจอพี่เฟยกูหน่อยเจอพี่เฟยกูหน่อยอุ้ย
ล็อกหน่อย
อุ้ยขวานโคตรแรงเลยอะ
โคตรโหด
เฮ้ย มันเอ้ยมันอะไรวะเนี่ย เก่งจังเลย
Seeking no quarrel with thee, nigh the kin.
เฮ้ย
ดอก
เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งเข้าหัวเล็งดีๆมาเกาะทั้งตัวไม่มีประโยชน์อะเจอขวานเอาพี่เฟยกูเข้าไปมาเข้ามา
ตก โหดจัดพี่เฟย เอาว่า
เออเฮ้ย
May be kindness on the forgiveness.
เออสับคอ
Have mercy on me. I swear believe.
เออสับคอสับคอ
เกมโคตรมัน
สับคอสับคอโอ้ยพี่เฟยกู
Thy
ไอ้ดิ
ขนาดตัวเกมยัง
bravery is proved.
เริ่มเก่งเริ่มเก่ง
No need for more.
นะครับผม
เกินเกิน
เฮ้ยไม่ ไม่เคยเล่น
นี่ครับ
มาดูบอสดิกูจะชนะบอสไว้มา
อาวุธโหดจริงอันนี้
มา
ขวานซิ่งทำงาน
เอออุ้ยอุ้ยกัดเอ้ยตัวนี้อันนี้โอเคตัวนี้มันถึกตัวนี้มันถึกใจเย็นใจเย็นขวานซิงเว้ย
มาเล่นแล้ว ระวังบินนะครับพี่
เออเออเอออย่าเอออย่าเออตีตีตี
ไม่คอขาดก็คอหัก
มามา มาขวานยักษ์ขวานยักษ์ขวานยักษ์โอ้ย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 เอาโอเซมีเซโอ้ยเอาวะมีปจิมีอาการนะเมื่อกี้มีอาการนะเมื่อกี้มีอาการนะเออโอ้ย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 มีอาการมีอาการมีอาการเฮ้ยเอ้ยเออเออเอาดิเอาดิเอาดิมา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 เอออืมเออเออเออ
น่าจะหักพอดีนะพี่
มีอาการมีอาการมีอาการนะมีอาการนะอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
นับแปด
เอ้ย
ยี่สิบ
เอ้ยอย่าอย่าโอ้ยมันล็อกคอมันล็อกโอ้ยโอ้ยมันล็อกคอมันเล่นโกงโอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่ตีจากข้างหลังนี่แน่นี่แน่เอ้ยมันล็อกเอ้ยมันล็อกคอกูโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมีการล็อกคอว่ะใช้ท่า deadlock ว่ะแต่เรามีขวานไงเรามีขวานไงใช้ท่า deadlock เหรอใช้ท่า deadlock เหรอใช้ท่า deadlock เหรอนี่นี่มึงเจอขวานเป็นไงโอ้โห ดูตายเลยอะนะครับผมมาใช้ท่าเดดลง deadlock อะไรนะครับผมลืมไปแล้วเหรอว่าหลังขวานเราก็แหลมนะครับผมน่าจะเจาะไปนะครับน่าจะเจาะไปตรงไหนของมันสักจุดจุดอะนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวย้อนหลังให้ดูนะครับผมโอ้โหโดนเจาะนะครับผมเข้าหน้าเลยนะครับผมมันใช้ท่าเดดลง deadlock อะไรนะครับผมโอ้โหโหดจัดเลยว่ะตัวนี้อย่างกับบัวขาวนะครับผม โอ้โหจอดจอดเจอท่าแหมมันมามา deadlock มา deadlock ล็อกคอล็อกคอเรานะครับผมเดี๋ยวเพิ่มเกาะนิดนึงดีกว่า <laughs> บอสละใกล้ถึงบอสแล้วเดี๋ยวเพิ่มเกาะนิดนึงนะครับผมเพิ่มเกาะนิดนึงเออเพิ่มเกาะนิดนึง เอาเอาเออนี่ใส่เอาขวานมาขวานเดิมเอาขวานอันเดิมอะเอาขวานใหญ่อะ ขวานใหญ่ขวานใหญ่ไม่เอาไม่เอาโล่กระจอกไม่เอาไม่เอา ขวานไม่เอาขวานขวานยักษ์อะขวานขวานมาขวานขวานอยู่ไหนเอ้ยไม่ใช่ขวานนี้ขวานขวานพี่เฟยอะขวานพี่เฟย ขวานพี่เฟยจะให้กูไหมเนี่ย เฮ้ยมันไม่มีขวานพี่เฟยเลยเหรอ ฮะ โหนี่ก็ค้อนอีกแล้วขวานพี่เฟย เออโหพี่เฟยมาแล้วเลยพี่เฟยมาแล้วเอามาพี่เฟยเพิ่มเกาะเพิ่มเกาะหน่อยเราจะได้ถึกหน่อยเออ ไปกันต่อ อุ้ยมาพี่เฟยบอกสองหนึ่งว่ะพี่เฟยอยากสองหนึ่งว่ะมาเจอพี่เฟยเอาสี่หนึ่งโอ้โหสี่หนึ่งเลยเหรอ มา ทีละตัวทีละตัว ทีละตัว ทีละตัวทีละตัวทีละตัวล่วงไปแล้วหนึ่งมา สัตว์กับพี่เฟยสัตว์กับพี่เฟยกี่ชีวิตก็ไม่พอกี่ชีวิตก็ไม่พอมาเหลือสองเหลือสอง slow motion หมด คือ ไม่พอ
ปานเข็มขัดกับกระบวนท่าที่สอง
หูปาดสองที มาตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายว่าไง ปึ๊บ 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 ปึ๊บเออ
ก็เอาไม่อยู่ห้าร้อยห้าสิบห้า
ปึ๊บโอ้โห โอ้ย
ใครจะเอาพี่เฟยลง
โอ้โหพี่เฟยโหดจัดเลยอะพี่เฟยโหดจัดเลยว่าเก็บสี่ทุกคน
เกมอะไร ชิลจัด
เก็บสี่ พี่เฟยเก็บสี่ โหดจริงว่ะพี่เฟยโหดจริงว่ะ
คอขาดแอบ
โอ้ย
ปาดคอเป็นซูเวียดนามเลยครับพี่
โอ้ยคอขาดเลยอะ หมดตี้ครับผม
หมดตี้
พี่เฟยโหดจริงว่ะตัวตัวก็พอพี่เฟยโหดเกินไปมาโอ้โหดูดิไปแกะใส่เกาะมาเหมือนเหมือนแบบว่ารู้ชะตากรรมอะนะ เออ เออ เออหุยหุย เฮ้ย โอ้ยแต่ละท่าแม่งแบบ โอ้โหนี่ทะลุทะลวงเลยนะ โอ้โหยังโหดมาก โหดมาก
ตอนผมเล่นผมได้แค่อันเดียวเองเข็มขัดนะแต่สีผมไม่ชนะคำว่าสีเฟยชนะนะ
สุดยอด
ที่ผมหมายถึงสีชนะที่สี
พี่เฟยเด้าโชว์หนึ่งทีดึงดึงดึง
โดนได้ไงสุดจัด พี่เฟยออกจอบกรอบ
พี่เฟยออกจากเกาะว่ะเมื่อกี้ทะลุเกาะเลยวะ
เป็นคอควายฮ่าฮ่าฮ่า
เออมาโอ้โห
พูดน่าสงสารเขาเลยพี่
เฮ้ย
นี่ขนาดเจอกรอบ
รอบนี้มาไม่มีรูอีกอ๋อมียังมีรูอยู่ยังมีรูอยู่
แค้นพันวานะครับไรมึง
โอ้ยังมีรูอยู่
พี่พี่ได้หรอ
รอบนี้โอ้มีเหล็กข้างในซับอีกทีนึงเหรอกะไม่พี่เฟยฟันคอขาดรอบนี้มามา พี่เฟยไม่ขาดแล้วไง เอ้ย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 เออเอ้ยเอ้ยไม่เข้าเริ่มไม่เข้าโอ้ไม่เข้าแล้วไงไม่เข้าแต่โยกหลับ <laughs> ไม่เข้าแต่โยกหลับตีละเออเอาดิเอาดิไม่เข้าแต่โยกหลับนะครับผมเอาวะพี่เฟยโหดจัดเลยวะโอ้โหหรือว่าเราปรับปรับโหดเกินไปวะนะปรับโหดเกินไปหรือเปล่านะครับผมไปกันต่อไปกันต่อนะครับผมปรับยังไงวะเนี่ย
ระยะ
เออลอง
พี่เฟย์ต้องออกมุรามาสะ
มาบอสเหรอ ตัวสุดท้ายแล้วสินะ
สวัสดีครับ
มาเอ้ยโอ้โหเอาว่าเอาว่าเฮ้ยนายก็ skill ขวาน skill ขวานเหรอเอาเอามามามาบอส สู้ตายสู้สู้เหรอสู้สู้เหรอสู้เหรอมึงสู้กับพี่เฟยเหรอสู้กับพี่เฟยเหรออืม อืม สู้กับพี่เฟยเหรอสู้กับพี่เฟยเหรอมาสู้กับพี่เฟยมาสู้กับพี่เฟยมาสู้กับพี่เฟยมาขย่งขย่งอะไรโดนอะไรโดนขาเลยไง
นี่มาทางโลกน่า
โดนขาเลยไงปัดทิ้งปัดขวาทิ้งเออเออสับหัวมัน
ค่ะ ทำไมพี่ไม่สับ
สับหัวมันไม่ถึงก็ดิตัวนี้สูงเออมามาสับโอ๊ยมามาโอ๊ยโอ๊ยอะไรวะอะไรวะมามาเฮ้ย สับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอตัวนี้โหดเว้ยตัวนี้โหดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอขวานพี่เฟยไม่ไม่บอสกี่ตัวก็ผ่านมาแล้ว เออเอ้ย เออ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 โอ้ยเออเอออย่าเหวี่ยงเยอะโอ๊ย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 เอาวะแลกแลกเอาชนะ
เปลี่ยนกับซิ กัน
อุ้ยโดนอะไรวะ โอ้โหแต่แต่มีเลือดปาดนะครับมีเลือดบาดนะครับผมน่าจะโดนจุดสำคัญนะครับโอ้ยเข้าไปที่แบบ ช่องเล็กๆของคอนะครับผมเข้าช่องช่องเล็กๆของคอนะครับผมพี่เฟยเรานะครับผม โอ้ย
สับสายไปห้าร้อยห้าสิบห้า
สุดยอดมากเลยแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะว่าชนะได้ยังไงนะครับแต่ยอมรับเลยว่าต้องไป Ultimate Challenge แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมาถึงขั้นนี้แล้วจะชนะยังไงต่อไปนะขั้นต่อไปก็คือ Ultimate Challenge นะครับก็คือตรงนี้นะครับ
ร้องแบบห้าร้อยห้าสิบห้า
แน่ Ultimate Challenge นะครับผม Ultimate Challenge เนี่ยคือต้องสู้ไปเจอบอสเกาะทองนะครับผมอ่ามานะครับผม Ultimate Challenge แล้วนะครับผมรอบนี้ขอขอขวานนะขอขวานหน่อยหลบไปหลบไปใครมีขวานเอาไม้พี่เฟยพี่เฟยในโหมด Ultimate Challenge นิดนึงโอ้โหชนะว่ะ มา ดาบเหรอเฮ้ยแม่งใช้ดาบว่ะเราต้องใช้คู่เอาว่ะมา หลบในจังหวะฟันฟันฟัน
พี่ขยี้หน่อยพี่
มา มายอมยอมเออทิ้งมีดไปทิ้งมีดไปเอาดาบมาเอาว่ะ
เก่งมากค่ะ
มา ฟับ ฟัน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 โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้ย Ultimate Challenge โอ้ยโอ้ย โอ้ Ultimate Challenge จะยากนิดนึงนะครับผมเพราะ Ultimate Challenge เนี่ยก็คือเราจะสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะบอสนะครับผม
อ่าวห้าร้อยห้าสิบห้า
แล้วบอสมันก็จะแบบว่า บอสมันก็จะแบบ
โดนสวนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เราแต่ว่าร่างกายเรายังเหมือนเดิมอ่ะเข้าใจอารมณ์ไหมว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงขึ้นนะครับผมก็สู้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะมันนะครับผมเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆนะครับพอเราสู้กับตัวนี้เราบาดเจ็บแล้วเห็นไหมเอ่อตัวต่อไปเราก็ยังยังยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมมันเลยคือ Ultimate Challenge นะครับผมเนี่ยเราบาดเจ็บจากตัวนี้แล้วนะครับอ่าแผลไม่หายนะแผลไม่หายนะแล้วตัวใหม่ก็จะมาเลยนะครับมันจะยากตรงนี้นะนี่คือ
เอาอันติเมตไหมครับ
Ultimate Challenge นะครับผมมา หลบในจังหวะฟันฟันฟันนี้ฟันฟันลมฟันคอฟันนั้นเข้าไป
วิธีแทงมันกดอะไรครับ
นะครับผม กด add นะครับหรือว่ากด double click ก็ได้ครับ
พี่เล่นเกมอะไรหรอครับ
เกมนะครับ Sword Demo ครับ มา เจอ ฟัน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 โอ้ยโอ้ยแม่งเอ้ย damage เราน้อยกว่ามันน่ะ โอ้ยไปกันต่อไปกันต่อ
ถ้าพี่ทำผมหัวเราะเดี๋ยวให้อีกห้าสิบครับ
เดี๋ยวจะทำจะหัวเราะยังไงมีแต่หมัดเปล่าเท่านั้นแหละที่คนทำให้คนมันได้
ตาย
จับตีเข่าตีเข่า
กันต่ออย่าเพิ่ง
ตีเข่าตีเข่าต่อยต่อยต่อยขยิกยิกยิกขยิกขยิกขยิกต่อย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 เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึงโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเตือตบหน้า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 
ค่ะ ค่ะ
Ultimate Challenge ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเออกอดคอจุ๊บ เฮ้ย หมายเลขฉุกเฉินอะไรเฮ้ยเออเออเออเฮ้ยเออต่อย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 จับเฮ้ยเออเออต่อยต่อยเออจับจับบิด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 เออเออเออ
แมวเหลืองเลื่อนล่างห้าร้อยห้าสิบห้า
ต่อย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 เออเอออ่าโอ้โหเป็นไงนี่ครับผมเป็นการพูดกกหูกกว่ามึงแพ้กูแน่
เร็วๆพี่
<laughs> เป็นการก็เขาเรียกว่าใช้สายตาอาฆาต
ออหอ
ใช้สายตาอาฆาตตบตบเออตบเออมึงมือมึงมึงเตรียมตัวตายได้เลย
ขอดูการตั้งค่าได้ไหมครับผมลงมาเล่นใหม่เมื่อ
มึงเตรียมตัวตายได้เลย
แล้วเลื่อนมันเป็นเส้นๆ
<laughs> เป็นการจ้องแบบโหดมาก
ใจ
โหดโหดจัดๆนะครับโหดจัดๆนะครับผมเออเออตบหน้าหนึ่งทีเข้าใจไหม หืมฟังอย่างนี้นายเข้าใจไหม เข้าใจไหมไม่สั่งไม่สอน
เลือกอะไรระหว่างอัศวินรัตติกาล
ฟังเขาอี แล้วแล้วแล้วอย่าคิดมาสู้กับกูอีกมึงเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่าก็ตบหนึ่งทีแล้วก็
อัศวินอันศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ มองหน้ากัน
มองหน้ากันแล้วก็บอกว่า
ฝ่ามืออรหันต์
ต่อไปนี้
อาฆาตจัดห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ไม่มีสิทธิ์พูด
จ้องตาแล้ว
ร้องเข้าไปทีนึงตบไปไปสองรอบ
เลย
และก็อย่าเสลอ มาแข่งกับกูเฮ้ยเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเข้าใจเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่าเออ
เกมไม่ ติดจัดจัด จ้องตาแล้วกระซิบข้างหูว่าเงินหมื่นสองร้อย
เออ เออ อ่ะ แล้วค่อยกลับมาใหม่เมื่อแกเก่งกว่านี้โอเคเปล่าเออต่อยต่อย
รั่วเลยอ่ะ ฝ่ามืออรหันต์
<laughs> สังหารและข่มขู่
เกม
มาโอ้โหมึงใช้อาวุธเหรอมึงใช้อาวุธเหรอใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใช้อาวุธใช่ไหมใช้อาวุธใช่ไหมเดี๋ยวกูมีเคี้ยวกูมีเคี้ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเคี้ยวปาดนะจุ๊บฟุบโอ้ยฟันแขนกูเออปัดปัดนี่นะเคี้ยวเคี้ยวปัดคอปัดคอ
หรือฟรีครับ จะหลุดโลก
<laughs> อ้าวตายแล้วยังไม่ได้กระซิบข้างหูเลยไม่เป็นไรนักดาบอันดับหนึ่งมา นักดาบอันดับหนึ่งอ่ะเขาไม่มีเส้นผมหรอกนะ อย่าสโลว์ชั่นหมดดับฟันเข้าไปโอ้โหกระแทกด้วยกระแทกกระแทกด้วยกระแทกด้วยดำดาบกระแทกด้วยดำดาบเฮ้ยกระแทกด้วยดำดาบกระแทกด้วยดำดาบอย่าเอายอมแพ้เฉยโอ้โหเอาวะมามึงดูด้วยอ่ามาสองมาสองแล้วไงอ่ะมาสองแล้วไงอ่ะ
พี่หลงที่ไหนครับ
มาสองแล้วไงอย่าแทงเข้าไป แทงเข้าไปปาดปุ๊บไม่เป็นไรฟันฟัน ฟันโอ้ยฟันฟันนี่เนี่ยเฮ้ยฟันฟันนี่ฟันแขนขาดฟันแขนขาดแล้วก็กระซิบข้างหูบอกว่าบอกว่า ทีหลังน้องอย่ามาเก่งกับพี่ พี่มาระดับ Ultimate Challenge เลยเข้าใจไหมไอ้หนู <laughs> โหดจริงๆโหดจริงๆโอ้โหพี่โหดจริงๆเอาเอาเอาอันนี้มาเขาเรียกว่าต่อยพี่ยืนขาข้างเดียวเลยนะครับผมโอ้โหโอ้ยเอ้ยแต่ไม่ต้องมาแทงขากูมึงนี่ไหลกัดมาไหลกัดมาอืมเฮ้ยกระซิบข้างหูไม่ทัน
อยากเห็นพี่ใช้วิชากังหัน
นะครับผม เออวิชาอะไรนะวิชา วิชากังหันเหรอเฮ้ยได้เลยเดี๋ยววิชากังหันมาประนึงประนึงเดี๋ยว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 อาวุธอ๋ออย่าแทงอย่าแทงอ๋อแทงแล้วโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงล่ะวิชากังหันนะเดี๋ยวอ๋อนี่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 อย่ามาแทงกูโอ้ยไก่หนามว่ะไม่เป็นไรเรามีวิชากังหันอ๋อเออ มันแทงแล้วก็ตีเข่าโคตรโหดเลย
เรียก
โคตรโหดเลย มีแต่กังหันเท่านั้นแหละมีแต่กังหันเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราชนะมันได้อันดับแรกแทงไข่มันก่อนอย่าแทงขาอุ้ยแทงเข้าหัวนมเรียบร้อยจบเลย
ล็อก อะ แต่ปกติเถอะพี่
โอ้โหเลยอาวุธมาไม่เป็นไร มา
เกมอะไรหรอครับ Roblox หรอครับ
มาศัตรูศัตรูต่อมาอ่าสโลว์ยันหมด ฟันเออแลกกันระหว่างหน้ากับขาเออปิดอะปิดอะปิด
เกมอะไรห้าร้อยห้าสิบห้า
เลือดหัวกูแตกมึงแทงเงือกหัวกูแตกเอามาเอาดาบมาเอาดาบมาเออมา มาอุ้ยไก่หนามว่ะเดี๋ยวเอาไก่หนามไปก่อนเฮ้ยฟันโอ้ยโอ้ยไก่หนามปักโอ
เกมอะไรค้รับ
ยไอ้บ้าเอ้ยเอาไก่หนามมาเฮ้ยมา โอ้โหยังไม่มีกังหันเลยโซโล่มันหมดไก่หนามไรเดียมทันโอ้ มันแดงไข่กูตายเลยทีเดียว เออให้ตายเถอะซาร่า คุณนิกขอบคุณครับคุณนิกขอบคุณครับสำหรับหมูเด้ง โอ้ยจะชนะวันไหนเนี่ยมา Ultimate Challenge มันยากจริงอย่าแทงเข้าไปเอาเอาเฮ้ยมันหนีบโอ้โหโดนฟันอ่ะ โดนฟันละก้าแขนอ้าแขนอ้าแขนรับ
หมดน้ำมันมัน
อ้าแขนรับแบบว่าโอ้ยฉันโดนฟันแล้วโอ้ยฉันกำลังจะบิน
ปกติเถอะพี่
มันเอ
มันหนีบก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อบินดาดาวิ่งเป็นนารูโตะเลยเฮ้ยจะไหนมีดกูอยู่ไหนมีดกูอยู่ไหนมันเอาจักรแลหนีบมีดผมไว้เมื่อกี้นี้แม่งเอ้ยฟัน
วิชาหนีบมีดห้าพัน
นี่แน่ เรียกแทงหัวนมแทงหัวนมก็เรียกแทงหัวนมเอาวะอีโต้มามาศัตรูเป็นใครไม่รู้เราวิ่งเข้าใส่เลยแล้วกันอย่า แทงเข้าไปโอ้โหมันปัดทิ้ง มันตัดทิ้งเป็นของเล่นเลยเดี๋ยวก่อนอ้าวแต่โดนใช่ไหมเออแต่โดนแต่โดนไงล่ะเฮ้ยนี่มันสปาร์ตานี่วะเสร็จกูสปาร์ตามา
มีดคู่หน่อย
มา ฟึบมีดคู่มาสปาร์ตาข้างเฮ้ยไก่น้ำเฮ้ยมีดคู่มีดคู่มีดคู่ฟัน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 เออโอ้โหมีดคู่อะไรน้ำตาลไก่น้ำมาไก่น้ำมา เอาเอเก็บไก่น้ำไว้ข้างหลังเอาว่าไม่มีครับผมไม่มีอาวุธเลยครับผมเอาไว้ด้านหลังหมดแล้วครับมองไม่เห็นใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับโอ้โยนทิ้งไปเลยโยนทิ้งไปเลยโยนทิ้งไปเลยอุ้ยไก่หนามคนละเล่มเอาทำไมไก่หนามมันฮิตนักเหรอเอ้ย
มีดคู่ออฟจัด
มามามาไก่หนามโซโลมันหมด ไก่หนามก็บอกได้หนึ่งเฮ้ยปานไก่หนามฟาดฟันปานไก่หนามฟาดฟันเรียบร้อยโดนไปละมึงปานไก่หนามกระบวนท่าที่สามไก่หนามขยี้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  ขยี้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 เอาว่ามึงเจอไก่หนามคู่กู้ไอ้โต้วิชาปานไก่หนามเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ขี่ไก่หนามหนีแอนแงนแงนแงนเป็นไงขี่ไก่หนามหนีแอนแอนกระดึบกระดึงกระดึงกระดึงแม่งเอาออกยังไงวะเนี่ยเอ้ยกระดึงกระดึงเออขี่ไก่หนามหนีเอาโหขี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เลยกูเอ้ยจุบเออเอาออกมาแล้วอ่ามาปานไก่หนามกระบวนท่าที่สามปานไก่หนามขยี้ขยี้คู่ขยี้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 ปานไก่หนามขยี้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 จอไก่หนามไก่หนามขยี้เออ
หมาก้านกล้วย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาเอาหลุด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 เอ้ยเอ้ยเออเออเออขยี้ขยี้โอ้ยไอชิบหายชิบหายมาดึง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 เกมเกมเกมไม่หลุดเกมไม่หลุดเกมหลุดเลยอะไรขึ้นมาเนี่ยอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวดึงปิดปิดปิดยังไงเออเออเออโอเค ปานไก่หนามโอ้ยแชนเดียวพอแม่งเอ้ย
เสียงอย่างมัน ฮือหืออ้อ
<laughs> มา ปานไก่หนามกระบวนท่าที่สามปานไก่หนามบทขยี้เอาขยี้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 เออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยปานไก่หนามไว้ที่หลังแต่หยิบเกาะก่อนเออไก่หนามเขาฮิตว่าเดี๋ยวนี้ขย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 ี้เออ
เล่นในมือถือได้ไหมครับ ทำไมไม่มีเลยครับ
ไก่หนามเออขยี้แล้วเตะเตะเออเตะขาเตะขามันเตะขามัน
เกมฟรี
เตะขามันเอ้ย ปานไก่หนามเอาค้อนมาเออค้อนค้อนเหรอค้อนเหรออืมเอ้ยตีไปไก่หนามก็จะสู้กันเออเออขยี้เออเออโอ้โอ้โอ้ไม่เออขยี้คันเอามาที่หน้าฉันเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนเกาะก็ได้แป๊บนึงขยี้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 ขาขยี้ขามันขยี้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 เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออมาเปลี่ยนเกาะแล้วมีหมวกไหมมีหมวกไหมขอหมวกหน่อยวิ่งวิ่งหาหมวกเอาหมวกมึงนี่แหละเอาหมวกมึงมาเอาหมวกมึงมาเออ เฮ้ยอย่าไอ้สลบฟึบฟึบตีละเฮ้ยเฮ้ยตีละฟึบตีละตีตูดเรียบร้อยไม่รู้ซะมั่งว่าใครเป็นเจ้าไก่หนามอ้าวไม่เห็นหมวกเลยเว้ยหมวกอยู่ไหนวะโอ้ไม่ทิ้งหมวกวะ มาศัตรูเป็นใครไม่รู้นะครับผมแต่เอาตัวนี้ก่อนฟุบหลบโอ้ยเอามา มา
ที่ลงมอดบ้างไหมครับ
เออโห เออเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิเฮ้ยได้หมวกแล้วได้หมวกแล้วหมวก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  หมวกเอ้ยไม่เอาเกาะหมวก เออได้แล้วโอ้โห เอาก่อนนั้นเอาก่อนนั้นเอาก่อนนั้นเออวิชากังหันอยู่ไหน
ไม่มี playtest ให้โหลดทำไงครับ
ยังไม่มีโล่เลย ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยขอนดีกว่าขอนดีกว่า ขอน โอ้ยตีมาได้โอ้โห fatal error เลยเกมหลุดนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ลัคกี้ครับ
เล่นในมือถือได้ไหม
ในมือถือยังเล่นไม่ได้นะครับผมเกมหลุดเกมหลุดเดี๋ยวเข้าไปซัดกันใหม่เข้าไปซัดกันใหม่นะครับผมเข้าไปซัดกันมันใหม่ดีกว่า
LOL ทำไมเวลาผมตายมันได้เริ่มใหม่ครับพี่
ก็น้องยังไม่ถึง Ultimate Challenge ครับยังไม่ถึง Ultimate Challenge ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ ลงครับ mod ไปโหลดได้เลยนะ
พี่ลงมอดไหม พี่เล่นนานยังครับ
mod mod ปรับแต่งอะไรต่างๆไปโหลดได้เลยนะ ไปโหลดได้ในช่องพี่แปะลิงก์ไว้ในช่องบ้านพี่นะ ช่องบ้านแดงนะครับผมไปกันต่อ นะครับทั้งเกมดาวน์โหลดอะไรไปติดตามช่องแดงแล้วดาวน์โหลดในคลิปได้เลยโอ้โหไปกันต่อเอาวะคนถามเยอะโอ้ยโดนทีเดียวเลยนะเนี่ยโดนทีเดียวถึงกับมึนเลยเหรอเนี่ยมากันต่อขอบคุณคุณนิกนะครับโอ้โหหมูเด้งเยอะมากโอ้ยต่อยโอ้ยฟันโอ้ยโอ้ยกูตายเถอะตรงนี้อาวุธไม่มีสู้มัน
เสียงพี่มันมาก ไม่มี playtest ให้โหลดครับ
โอ้ยตายเถอะ ไม่มีจริงๆหรอมีสินะครับมีสิ มา โอ้ยขวานเฮ้ยนี่มันเฮ้ยพี่เฟยต้องการขวานเอาขวานไหมพี่เฟยอยู่นี้เฮ้ยเอาว่ะ <laughs> พลาดแล้วเมื่อขวานอยู่ในมือพี่เฟยอะไรก็เกิดรู้ไหม slow motion mode ไงล่ะฟาดเข้าไปนี่ไงล่ะการที่ขวานอยู่ในมือพี่เฟยมันจะเป็นอย่างนี้ไงล่ะ <laughs> พลาดแล้วให้ขวานพี่มาตั้งแต่ต้นเกมอะน้องไม่มีอะไรหยุดพี่ได้แล้วไม่มีอะไรหยุดพี่ได้แล้วไม่มีอะไรหยุดพี่ได้แล้วอย่าให้ขวานพี่ตั้งแต่ต้นเกมเหรอคุณพลาดแล้วคุณพลาดแล้วมาหลบจังหวะ
พี่
เออเอาดิ เอาดิขวานขวานขวานพี่ตั้งแต่ต้นเกมขวานพี่ตั้งแต่ต้นเกม ขวาน
ขวาซ้ายขา
ขวานซ้ายเฮ้ย
ครึ่งห้าร้อย
ขวาซ้าย เอ้ย เอาวะล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วคุณอยากได้นั่นน่ะโอ้โห Fatal Error อีกแล้วอะไม่เอาฉันไม่ยอม Fatal Error หรอกเออ ปฏิเสธ Fatal Error ขั้นสุด นะครับผมน่าจะเล่นไม่ได้นะครับเกมน่าจะเจ๊งนะครับผมเออเออ หมายถึงคอมผมมันน่าจะเจ๊งแล้วเออล่วงไปแล้วมานะครับก่อนจากไปนะครับผมยังมีอีกวิชาหนึ่งที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักวิชากังหันไร้เทียมทานกังหันกระพือปีก ไม่ตายไม่ตายกันเลย กังหันพิฆาต เรียบร้อยแตกกระจายกังหันกระพือปีก เรียบร้อยแตกกระจายกังหันกระพือปีก โอ้ยโอ้ย เกมหลุดเกมหลุดแล้วเรียบร้อยกังหันกระพือปีกจากไปด้วยดีนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ลัคกี้ครับเกม หลุดเกมหลุด
พี่
<laughs> เอาว่ะทำไมถึงหาไม่เจออ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยววิธีดาวน์โหลดนะครับผม ไปที่ร้านค้าตรงนี้ของ Steam นะไปที่ Steam ร้านค้ากดที่ค้นหาพิมพ์คำว่า Hlaf Sword นะครับผม Hlaf Sword Demo นะ Hlaf Sword นี่ไงของผมมันขึ้นเลยเนี่ย Hlaf Sword Demo ฟรีเห็นไหม กดอันนี้ นะครับผมมันจะเขียนว่าฟรีนะครับผมแล้วน้องก็แค่มาดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วระบบมันจะวางเกมให้หมดเลยนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่น่านอนเล่นเกมนะครับผมไปดูคลิปไหนก็ได้นะครับผมดูคลิปไหนก็ได้นะครับผม
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายรุนแรงอาจไม่เหมาะสม
สองกันครับ
ดูย้อนหลังคลิปไหนก็ได้แล้วกดด้านล่างนี้นะครับพี่จะมี mod mod เอ่อ mod ของ Hlaf Sword ให้โหลดแล้วก็ลิงก์เกมให้โหลดนะครับถ้าหาไม่เจอกดลิงก์
ผมเพิ่งเข้ามาดู
นะครับผมกดลิงก์นี่นะครับก็มาหน้าดาวน์โหลดได้เลยน้องก็ดาวน์โหลดเล่นเลยนะครับเป็น demo เหมือนกันนะแล้วก็กดอันนี้ก็ได้กด mod ก็ได้นี่น้องก็จะไปหน้า mod นะครับผมแล้ววิธีการลง mod นะครับน้องอยากเล่นอยากได้ mod อะไรอยากได้ mod ดาบได้ mod อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยมันมีให้โหลดเยอะแยะไปหมดเลยเนาะนะครับผมมีคนพัฒนาอยู่นะครับไม่อยากได้อุ้ยอยากได้ดาบนักล่ามังกรยังเลยนะครับผมน้องก็ไปดูวิธีพี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> mod นี้เขาทำดาวน์โหลดยังไงนะครับผมอย่าลืมลงทะเบียนก่อนนะครับถึงจะสามารถโหลด mod มาเล่นได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน
ลงไลฟ์ตอนไหนคะน่ะ
part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้
มันไม่มี playtest อะพี่
สมอย่างแรงกับเยาวชนนะครับ
ลัคกี้นะครับไม่มี playtest หรอเป็นเป็น demo นะครับผม นะครับผมเป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้มันเขียนว่า Hlaf Sword Demo นะครับผม นะครับผม นี่นี่เขาสู้กันอยู่แล้วพัฒนาเขาพัฒนาไปไหนแล้วเราดูไปดูกันกิจกรรมล่าสุดนะครับการพัฒนาของเขานี่ข่าวล่าสุด สิบสาม มิถุนาการพัฒนาปรับแสงเสียงเสียงอะไรนู่นนั่นนะครับยังมีอัปเดตอยู่ตลอดนะครับผมส่วนเกมแท้น่าจะมาปีหน้านะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปลัคกี้ครับ
แล้วเข้าสนาม